สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับ คนหัวโล้นนะครับ วันนี้ <laughs> ไม่ใช่ไอ้เนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมผีกันนะครับ กับเพื่อนผมที่ชื่อว่า ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อครับไซตามะอุ้ยอุ้ยเยี่ยเยี่ยเฮ้ยมึงอย่าหลอนแบบนี้ดิเชี่ยกูกลัวไอสัตว์มึงมึงมึงหมุนแบบนี้ไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยอู้ดมึงกลัวไหมแบบนี้
ไซตามะ
<laughs> ไอ้เหี้ยอันนะครับวันนี้เราเราจะมาเล่นเกมผีในตำนานกันนะครับ
ไซตามะ
ที่ชื่อว่าเกมอะไรนะฮะ
The Eye
โอ้เดอะไอเออนะครับ ก็มันน่าจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะฮะโอ้นี่อะไรนะครับคุณใจครับเนี่ยเนี่ยคืออะไรครับ
ถุงก็ถุงก๊อบแกลบ
อ๋อถุงก๊อบแกรบ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวละครกูกูเพิ่งเคยเห็นตัวละครเราแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูเก็บก่อนก็ได้
ใช่ เท่มาก
โอ้โห
สวยเลยเออถ้าเก็บเท่มากเลยอะลอง
<laughs> เฮ้ยมีท่าเก็บด้วยเหรอเออ
กดเกได้นะ
เออได้ได้
เฮ้ยเปิดเก
เออมึงมึงมึงเก็บเลยเอ้ามึงเปิดเกมได้เหรอ
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเคเฮ้ยแล้วเปียโนเปียโนเราเล่นได้ไหมเอาไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยเราเราจะออกไปดีไหมอะครับคุณเจยอะเอานำก่อนเลยน้องนำก่อนเลยครับ
ออกเลยครับ
นำเลยครับ
ออกเลยครับ
นำนำสิครับ <laughs> นำสิครับ โอเค อุ้ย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 เก็บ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 
โอ้อะไรเนี่ย
เก็บเก็บเก็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่อะ
ไม่ใช่มั้ง <laughs> นะครับเรา เราเก็บเอ่อลูกตานี่มาได้แล้วผมก็น่าผมน่าจะมีฮาคิสังเกตแล้วนะครับคุณใจครับตอนนี้ นะฮะ
อันนี้ห้องครัวนะเราเปิดแมปได้นะ
ใช่ครับใช่ครับ อุ้ย นะครับนะครับเราก็มาอยู่กับผู้เชี่ยวชาญเกมผีอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ อุ้ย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  อุ้ย
ไม่มีแล้วปะ
อุ้ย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  เขาบอกว่าถ้าผีมันอยู่ข้างล่างให้เราอยู่ข้างบนใช่ไหม
มามามา
เฮ้ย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  โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไม่น่า
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูผีก่อนนะ อุ้ยอ๋อผีมันอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย ผีมันอยู่ข้างล่าง
เราเก็บถุงเราต้องเก็บถุงเงิน เพิ่ม
เอาเก็บเก็บถุงเหรอ
ใช่
เฮ้ยชิบหายแล้วอ๋อตรงนี้ป่ะ
งั้นเราไปชั้นงั้นเราไปชั้นล่างไม่ได้
เฮ้ยถุงไม่มีอ่ะตรงนี้ชิบหายแล้วเราไปชั้นล่างไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้มีของเหรอ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพเหลืออยู่พวกเขาอย่างสงบเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> คุกกี้
คุกกี้ช็อกโกแลตชีสที่เหลืออยู่
ไอ้เหี้ยมันน่ามันน่าจะอร่อยใช่ไหมเฮ้ยผีมันอยู่ไหนแล้ววะกูไม่กล้าดูเลยวะ ไอ้เหี้ยเฮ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 ้ย มาแล้วเหรอ
เฮ้ยผีมาผีมา
เฮ้ยทำไงอ่ะ
แต่ผีมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่เฉยๆอยู่
เฮ้ย
ตอนนี้
โอ้
ใช่มันเข้าไม่ได้เห็นปะ
หลวงพ่อ หลวงหลวงพี่ทำไงดี
มันเข้าห้องไม่ได้มันเข้าห้องไม่ได้
อ๋อมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมหลวงพี่
ใช่
โอเค
ใช่
สิทธิ์พี่สิทธิ์พี่ดีกว่า
เฮ้ยอย่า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 หัวใจวายก่อนนะ
โอเคครับโอ้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมเล่นด้วยละมั้งนะ ถึงผมจะเคยเล่นเมื่อหลายปี
ไปชั้นล่างไปชั้นล่างไปไปไป
โอเคโอเค
ไปชั้นล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราต้องไปห้องไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยดิเฮ้ย เฮียโอ้ยเฮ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 ้ย เฮียเผลอกดวิ่งแล้วอ่ะอ๋อเนี่ยห้องเนี้ยที่มันทำบั๊กได้กูจำได้แล้ว
นี่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยแล้วทำไงดีวะเออน่าจะเออไม่ต้องทำแล้วกันเออเราทำไม่เป็นอยู่แล้ว
ตัวเลขเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเลขเหรอตัวตรงนี้ดิ
เออตัวเลขเหรอคืออะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออันเนี้ยเหรอ อุ้ยไม่มีอะไร <laughs> ไม่มี
เอา
เอ้ยเดี๋ยวกูลองดูดิ
อันนี้ตอนนี้เราอยู่
ผีผีไม่มา ผีไม่มากูอยากลองทำบั๊กมากเลยอะไอ้เหี้ยแต่ขอเล่นให้ผ่านก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกดได้ด้วยลองลองแตะดู
เฮ้ย เฮ้ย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 เล่นเปียโนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นปะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเปียโนสั่นโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย
ตอนนี้มีมีไอเหลือไหม
เฮ้ย มาไหม
มาไหม
ไม่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ตื่นเต้นดีว่ะไอ้เหี้ย
อันนี้ห้องเดิม
เอานี่ห้องเดิมอ่ะชิบหายแล้ว
เฮ้ยไอไอไอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
กูเข้าห้องแล้ว เชี่ยมันมาแล้วเหรอ
ถ้าของสั่นมันมา
เฮ้ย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 
มันจะมีเสียงก็ไฟก็พริบ
เฮ้ยเหรอ เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ยกูเปิดเปิดประตูเฮีย
ฟังเสียง
โอ้ยไปยังวะเฮีย เอาไป
ไปแล้วมั้ง ยังยังยัง
โอ้ยเฮีย
ไปแล้วไปแล้ว
ออกได้เลยเหรอ
ไปชั้นบนอ่ะ
ออกไปชั้นบนแล้ว โอเค
เราเราไปตามมาตามมาออกมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เชี่ย
ไปชั้นล่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปชั้นล่างเลย
ใช่
เร็ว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  เฮ้ย เฮ้ย
มานี่มานี่
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวคุยไงเดี๋ยวแรง
อ๋อมันมันเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ผีแอบได้
โอเค
ลองไปตำนาน
อู้ เชี่ยกูหัวใจจะวายไอ้เหี้ย
ผีมันเข้ามาไม่ได้นะเดี๋ยวรอรอให้ดู
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราลองไป test ห้องนั้นดูนะถ้าเราเก็บเกือบครบแล้วอ่ะ <laughs> โอเคไหม
โอเคเนี่ยผีมาละ
โอเค อ๋อโอเคโอเค กูอยากรู้มากเลยว่าไอ้ห้องเราเอ้ยห้องนั้นมันจะทำได้เปล่า โอเค ไอ้เชี่ย เชี่ยมีหนูด้วยเปล่าเนี่ยอุ้ยมีหนูด้วย
เอ้ยหนูหนู
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมีหนูด้วย เชี่ย ไอ้เหี้ยเชี่ย เออ เออ
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
ไม่กล้าออก เออ เออ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ชั้นชั้นกลาง
โอเคโอเค เชี่ย เออ
เก็บดีวะ
เฮ้ยไอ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 เก็บไอกูเก็บไอเอาเฮียใจไปไหนเนี่ยชิบหายแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยท่าบิดตัวก็เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มามามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามามา
เหี้ยมาเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยมาแล้วเหรอ
มันมันได้
เฮ้ย เฮ้ย
เข้ามามันเข้ามาไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรมาเข้ามาไม่ได้
Bye, have a great time.
ไอ้เหี้ยเกมกากไอ้เหี้ย
หัวใจวาย เอาเลยเหรอชั้นบนเลยเหรอ
ชั้นบนชั้นบน
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
เร็ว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  ของตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
หนึ่งถุงหนึ่งถุง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้องนี้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้องอาบน้ำเฮ้ย
เข้ามาเข้ามา โอ้ยเหี้ยพัง
พังแล้วพังแล้วเฮ้ยมาแล้วยัง โอ้ยเหี้ยพังพัง
มีเมดคิดด้วยลองกดดู
เฮ้ยอะไรวะไหนไหนคืออะไรอะเนี่ยเหรอ ชุดปฐมพยาบาลระดับโรงพยาบาลเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
มามาต่อเลย
ไอ้เหี้ยกูเกลียดการแปลภาษาไทยในเกมมากเลยก็เหี้ย
โอ้ มันมีเอกสารบางอย่างลองแตะ
อุ้ย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เอกสารเรื่องยา เลขพวกนี้ทำอะไรได้เออใครวะเนี่ย
เอออุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจับได้เอ้ากูเผลอเก็บไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยได้ไอ ได้ไอตรงเฮ้ยมันมันแชร์กันได้นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เก็บใครเก็บมันไง
อ๋อโอเคโอเค
เก็บ
เฮ้ยอะไรเนี่ยขวดนี้ดูน่าขนลุก
มัน
ยาเบื่อหนูเฮ้ย
อย่าเปิดดู
เฮ้ยมันเอาไปทำอะไรวะไอ้เหี้ย รูปภาพหลังนี้หรือเออคืออะไรวะ
แค่ตัวตายปะ นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่งเก้าอี้ได้ใจเฮ้ยนั่งเก้าอี้เนี่ย
รูปภาพเออ ใช่เหรอ
เออพูดเล่น <laughs> กูนั่งเฉยๆกูขี้โกหกไปงั้นแหละ
เฮ้ยกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ย
หาตัวนี้ก่อนมาตรงนี้
เฮ้ยเฮียไม่ไม่ไม่กูกูกลัวเฉยๆเอ้ยเฮียเฮ้ยประตูเปิดเองเฮ้ยประตูเปิดเอง จริงอะเมื่อกี้มึงเห็นไหม เฮ้ยประตูเปิดเอง เชี่ยไม่ไม่ไม่เกมนี้มันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วธรรมเนียมมันนี่เฮีย เฮีย
ปริศนาเพียบเลย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราขอไปดูอายกันก่อน
เฮ้ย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 
ไปไหน
กูมีสอง
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง
โอเคโอเค
ทางมาทาง
เฮียหัวใจวายได้เนี่ยเฮียถ้าแบบ
เฮ้ยกลับมาทางเดิมได้ไหม
เอาเฮีย เออเออเออรอด้วยรอด้วยอุ้ยเชียเชียเฮ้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 ย
ไอ้ไอ เร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยไงต่อ วิ่งเลยเหรอ
มาตามกูมาตามกูมา
เฮ้ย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 
มาห้องมาห้องนี้มาห้องนี้
ห้องไหนห้องไหน เฮ้ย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 มันมาแล้วเนี่ย
ห้องนี้ห้องนี้เร็ว
ไอ้เฮียเกือบไปแล้ว
โอเคเก็บกับที่ห้องผู้ชายทางนี้ไง
เฮ้ยแต่ผีมันเข้าห้องนี้ไม่ได้ได้ไม่ใช่เหรอกูจำได้
เนี่ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะจำ
มามาแง้มประตูตรงนี้ก่อน
ใจเราด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
โอ้เกือบไปแล้วอุ้ย
เฮ้ยมีคลาวกับพี่เด็ก
อุ้ย
คืออะไรเนี่ยเด็ก
อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเหมือนกูเลยคนเนี้ย
มา
<laughs> กูมีเคราแบบเนี้ย
เฮ้ย
เชี่ยเฮ้ยแม่งมาเป็นครอบครัวเลยว่ะเหี้ยแม่งวาดรูปได้แบบโอ้โหแม่ง artist มากอะ
อุ้ย โอ้
เฮ้ยประตูมิติอ๋อกูจำได้แล้วใจอย่าเพิ่งเข้าไป มันจะ warp เราไปจุดเกิดจุดเกิดไว้เหี้ยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออไหนดูผีดิใจลองไปข้างล่างดิว่าผีมันจะ
มัน
มายังอะ
มันตอนนี้มันอยู่มันอยู่ชั้นบน เฮ้ยมันขึ้นชั้นบนนะ
มันมันอยู่ชั้นบนแล้วไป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 
ใช่อ๋อเนี่ย
ชั้นบนแล้วใจชั้นบนแล้ว
โอเคเราต้องเคลียร์ห้องนี้ให้ละเอียดห้องนี้ไม่มี
ไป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 เก็บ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 
ไปไปห้องกลางเลย
ตรงตรงกลางเหรอ
ใช่มี ขอเก็บเดี๋ยว
เชีย
รีบเก็บรีบไป
โอเคเก็บเก็บ
ผีมาบอกกู
เฮ้ยใจเรากูเก็บได้สิบเก้าแล้ว
ยี่สิบแล้ว
เฮ้ยไปไหนอะใจอยู่ไหน ใจ
เดี๋ยว
ใจ
อยู่ไหนอะ
กูมึงอยู่ไหนล่ะ
กูอยู่ห้องกลาง
ไอ้เหี้ยกู โอ้ย
เอ้า
เชี่ย
ไอ้มึงมาดิ
กูกูหากูวิ่งไม่ได้เนี่ยกูกลัว
เดินมาเดินมานี่นี่มึงไปไหนหยุดหยุดหยุด
ไปไหนอะอ๋ออยู่นี่
นี่มาตรงนี้
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นี่ตรงนี้
เออโอเคโอเค
เออ
โอ้ยเหี้ยจะเล็ดไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่มันเข้าห้องนี้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันยังอยู่ช่องบนมันกำลังลงมารอก่อนมันเข้ามาไม่ได้ถ้าถ้าเราไม่ยืนยืนเอ๋อตรงนั้นอะ
เออเออกูกูกูเหลือ โอเคโอเคไม่ไม่แล้วแล้วกูเหลือไออยู่อันนึงนะ
โอเครอรอก่อนรอก่อน เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เออ ไอใจถ้าบอกให้กูใช้ไอบอกนะ
โอเค
อู้ กลัวเฮีย เฮีย กลัวมากเลยอะ
กดได้กดได้
เชี่ย แล้วกดไอเลยเหรอ ตอนนี้มันอยู่ข้างล่าง ชิบหาย
จริงไหมเนี่ย
กูดูกำแพงก็รู้เลยอะตอนนี้กูหมดแล้วอะ เชี่ยหาแล้ว
มันอยู่ชั้นบน
วัด
มามาเร็ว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 กดวิ่งเลย
วิ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวนะ
เชี่ย เฮ้ย
ทางออกอยู่ไหนวะเฮ้ยวิ่งวิ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ โอ้มาแล้วนั่นแหละไอ้เหี้ยอ้า เหี้ยเออเออ
หายหมดไอ้เหี้ยตาย
เออตายเหี้ยแม่งจบสิ้นเลยเหี้ย